สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ นะ ติดต่อดูดวงกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 061 9922645 0925929261 ID Line โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 ครับ ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับนะ คนละ 9,999 แชร์ นะ แชร์แล้ว ชีเรนส์ คำถาม นะ แชร์แล้ว นะ ชีเรนส์นะ และก็คำถาม โดยมีท่านอาจารย์โอ
เดี๋ยวกดพิมพ์นะ
มาดูแลรายการทุกรอบเหมือนเดิม
ก็พิมพ์เขาปักหมุดนะ
เอาเลยตามสบายเลยท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานในรายการทุกรอบเหมือนเดิม มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ต้องการจะถามคำถามมีกติกาดังนี้ 1 กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู 2 พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้ว
กดไลค์กดแชร์ก่อนแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว สำหรับใครครับที่ต้องการ ตั้งฤกษ์ เมื่อเช้านี้มีคนมาบอกผมว่า อาจารย์คะจะเปลี่ยนจาก ฤกษ์ ไม่ดีให้เป็นฤกษ์ดีทำยังไงผมก็บอกว่าเดี๋ยวต้องมาปรึกษากันเขาก็จะคิดจะเปิดร้านเปิดรวงใหม่ๆอาจจะเปิดกิจการอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาตั้งฤกษ์ใหม่ เอาวันเดือนปีเกิด
กิจการนี่เริ่มทำประสิทธิ์ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ต้องเป็นฤกษ์ต้องเป็นฤกษ์ในตำราสูงสุดพิเศษในเล่มแดงอย่างเดียว โดยมีท่านอาจารย์โอที่เป็นผู้รู้
แล้ว เขาให้ข้อมูลอะไรมาบ้าง
ยังไม่ให้ข้อมูลอะไรมาเลยเดี๋
อ้าวจะบอกให้ตั้งเลิกให้ก็เอาวันเดือนปีเกิดมาดิ
ยวค่อยบอกเขาจะมาแจ้งเองเมื่อถึงวันเวลา อันสมควรซึ่งมีท่านอาจารย์โอเป็นผู้คิดฤกษ์ชั้นต้น ท่านอาจารย์โอเนี่ยชำนาญการให้ฤกษ์ ชั้นสูงสุดพิเศษ
มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะอาจารย์ท็อปนั่นแหละสุดยอดนะคะ
เอามาครับ
แชร์แล้วค่ะเร็วๆนี้จะมีข่าวดีจากเยอรมนีไหมคะจิน
มีการเดินทางมาครับมีแค่นี้ครับ เอาไปต่อครับโดยมีท่านอาจารย์โอเป็นประธาน
แชร์แล้วนะแฟนเก่าเขาคิดยังไงกับเราตอนนี้คะ
เขาลำบากใจครับที่จะคบกับเราครับ หรือจะคุยกับเราเขาลำบากใจรุนแรง โหดเหี้ยมโหดร้ายทารุณสาหัส
แชร์แล้วกายไม่มีผู้แชร์ค่ะ
ยังไม่มีผู้แชร์ครับขอผู้แชร์ครับถูกต้องครับ
แชร์สาธารณะเอาไปก่อนนะคะแล้วก็ค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมานะคะ
ทำให้ถูกกดครับปักหมุดนะครับดูครับนะเบิงนะครับนะเบิง
ขอแสดงความห่วงใย
โดยมีท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานชั้นสูงสุดพิเศษ
กดไลค์กันเองแล้วนะคะหมอดูกดไลค์กันเอง
อ่ะนะ
อาจารย์ท็อปกดมั่งเร็ว กดมั่งมากดมั่งเร็ว
เร็ว นะเข้ามาเรื่อยๆครับนะ
ไหนท็อปอ่ะ
แล้ว บอกให้กดแชร์
ท็อปกดอะไรหัวเราะเหรอ
แล้ว กดแชร์เข้ามาสิคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น
เอ๊ะมันทำไมมันร้อนขนาดนี้วะเนี่ยอยู่ในห้องแอร์
40 องศาจนกว่าจะถึงวันที่ 9 นะ
นี่ควรจะใส่แขนกุดอยู่บ้านแล้วเนี่ย
เมตตามหานิยม โดยมีท่านอาจารย์โอนะ
เสื้อกงเสื้อกล้ามอะไรมาใส่อะ นี่ขนาดเปิดแอร์นะเนี่ย
นะครับกดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์
กดแอร์เปิดแอร์แล้วก็มีพัดลมอีกตัวส่องมาเองอะ เขาเรียกอะไรเป่ามาเนี่ยตรงเนี้ย ก็ยังร้อน หรือจะไปซอยผมสั้นนี่
กดแชร์ออกไปเซ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้ค่ะ 1กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู 2 พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ไหนกา ยมีโอกาสได้เรียนเมือง
กายมีโอกาสเรียนมหาลัยปีนี้หรือปีหน้าไหมครับ หรือรอจับทหารก่อนดีครับ ทหารค่ะ
รอทหารก่อนครับ เมื่อได้จับ
ไพ่ขึ้นเป็นทหารนะ เด็กถือดาบคือทหาร ทหารเกณฑ์
เป็นทหารแล้ว นะจะได้สบายสักทีหนึ่งนะครับ
อาจารย์ท็อปมีปัญหาเรื่องนี้ไหม
ไม่ ก็ไปจับกับเขาธรรมดาเนี่ยแหละ นะถึงเวลาก็ไปจับ ทุกคนน่ะ
ได้ไปละ
ดีหนึ่ง ดำ
ดำคือไม่ได้ฮะ
ก็เขา
แดงคือได้ฮะ
ใช่ มา ไม่มีผู้แชร์
แชร์แล้ว อุ๋มคนชื่อทีจริงจังกับเราไหมคะรักเราอยู่หรือเปล่า
ไม่ครับยังไม่จริงจังครับบอกตรงๆแค่นี้ นะ คุณถามกี่สิบข้อเราตอบแค่ข้อเดียวเราบอกว่ายังไม่จริงจัง
แชร์แล้วค่ะน้ำอายุ22ด้านสุขภาพมี
ไม่มีผู้แชร์
อันนี้ป่ะ ในนี้ก็ไม่มีอ่ะ ไม่มี
มันไม่มีผู้แชร์เขาไม่แชร์ให้จริงอ่ะถ้าเขาแชร์ให้จริงต้องมีผู้แชร์ขึ้นเลย นะ ผมมารอผู้แชร์ครับนะ ฟังเข้าใจไหมแชร์แล้ว ดูอาจารย์โอ ผู้มีพลังชั้นสูง
ร้อนหน่อย
ในการดูดวง
อ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับนะ
หวานแชร์สตรีม ในชั้นสูงสุดพิเศษนี้ นะ ดูท่านอาจารย์โอของเรา นะ ท่านมีประคำจอมขมังเวท ซ้ายฝาพร้อมที่คอ นะเขาบอกว่า
เขาไม่ได้เรียกประคำเขาเป็น สร้อยหินเฮมาไทต์
ให้มาไทยแล้วเราก็มีกำไรข้อมืออะไรนะปีเสีย
เอามาขายเหรอ
โดยมีท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานนำมาจำหน่าย อ่ะหวาน
หวานความรักของหนูจะไปกันได้นานไหมคะ
ไปได้นานไหมโดยหวาน ก็มันอยู่ที่การพิจารณาของคุณนะ ไปนานไม่นานอยู่ที่พวกคุณทั้งคู่เอาไปต่อ
น้ำฟ้าพรุ่งนี้ขายผลไม้หมดไหมคะ
หมดยากอะ ระวังโดนขโมยด้วยนะเนี่ย ให้ระวังขโมยด้วยนะไพ่ขึ้นขโมยให้ระวัง เมตตามหานิยม โดยมีท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธาน เอาล่ะ ท่านประธานสูงสุดของเรานะใครต้องการดูดวงกับท่านประธาน ติดต่อได้ที่ Facebook ครับโอ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ครับ ID Line โอสิริ15และ ID Line โอสิริ16และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP 16นะ
แชร์บุตรครับ อยากรู้ว่าวันนี้ผมอยู่กับพัด พัดมีความสุขไหมครับ แล้วประทับใจในสิ่งที่ผมทำให้ไหม
ประทับใจเจ้า นะ
อันนี้ถ้าเราเปย์ป่ะ
ถ้าเราไป กดแชร์ออกไปครับจนมีคำว่าผู้แชร์ครับนะ
คุณภูมิแชร์ก่อนนะคะ โดนขโมยคาสวนเลยค่ะ จับตัวไม่ได้เลย
นั่นแหละ ถึงได้บอกให้ระวังขโมยบุก นะ เข้าใจไหม
คุณภูมิแชร์ยังกดเข้าไปดูนะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ ไม่ได้แชร์ นะแชร์หรือไม่แชร์ไม่ยากครับมองแป๊บเดียวก็รู้เอาละเหลืออีกประมาณ1 นาทีถ้าอยากดูก็แชร์ครับ ใช่คุณต้องระวังโจรนะโจรเยอะนะยุคนี้ มันเป็นยุคโควิด
แชร์แล้วแชร์แล้วค่ะ ภูมิมีโอกาสติดรัฐศาสตร์รอบ3ไหมครับ
ยังไม่แน่นอนเลยครับไพ่มันขึ้นว่ามีความไม่แน่นอนเกิดขึ้น นะ
อืม
เดี๋ยวมัน50-50อ่ะไพ่มันขึ้นอย่างนั้นนะ
อืมอืม
โดยมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม
ลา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 
เอาละเหลือเวลาอีกประมาณ10 วินาทีเท่านั้น ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็ไปติดต่อหลังไมค์ได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรง ที่ Facebook ของท่านอาจารย์โอได้โดยตรง เอาแชร์แล้ว
กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บกับ คนที่แอบชอบเขารู้สึกดีกับเราไหมคะแชร์แล้วค่ะ
เมตตามหานิยม
รู้สึกดี
เอาละครับ เวลาตอนนี้ก็ได้หมดลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอเป็นประธานเหมือนเดิม ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ